ธนบัตรชำรุดไม่สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แต่เราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนได้ โดยไม่มีค่าธรรมเนียม ซึ่งมีหลักเกณฑ์ในการแลกเปลี่ยนดังต่อไปนี้ครับ หากธนบัตรฉีกขาดจนมีเหลืออยู่เพียงครึ่งฉบับ สามารถแลกเปลี่ยนแต่ละครึ่งฉบับได้ ครึ่งราคาของราคาเต็ม ธนบัตรต่อท่อนผิด คือธนบัตรที่มีส่วนของธนบัตรต่างฉบับกัน มาต่อเข้าด้วยกันไม่เกิน2ท่อน สามารถแลกเปลี่ยนได้เต็มราคาของธนบัตรชนิดนั้น ธนบัตรที่ขาดวิ่น มีชิ้นส่วนฉีกขาดหายไปหรือเป็นรูพรุน ถ้าเห็นได้ชัดเจนว่าส่วนที่เหลืออยู่มีมากกว่าครึ่งฉบับ สามารถแลกเปลี่ยนได้เต็มราคา ธนบัตรที่ลบเลือนไม่สามารถอ่านข้อความหรือตัวเลขได้อย่างชัดเจน ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นธนบัตรจริง สามารถแลกเปลี่ยนได้เต็มราคาเช่นกัน ธนบัตรที่มีสภาพชำรุดมากๆ เช่น ถูกไฟไหม้ โดนปลวกหรือสัตว์กัดแทะ หรือเปื่อยติดกันเป็นปึก ควรรักษาธนบัตรให้อยู่อย่างเดิม ไม่ควรแกะหรือใช้เทปกาวแปะ สำหรับสถานที่ในการแลกเปลี่ยน สามารถขอแลกเปลี่ยนได้ที่ธนาคารออมสิน และธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศ โดยมีขั้นตอนคือ ธนบัตรที่ชำรุดเล็กน้อย มีเนื้อธนบัตรเหลืออยู่เกิน 3 ใน 5 ส่วน สามารถนำธนบัตรชำรุดยื่นต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร และรับเงินค่าแลกเปลี่ยนได้ทันที ธนบัตรที่มีเนื้อธนบัตรเหลืออยู่น้อยกว่า 3 ใน 5 ส่วน ผู้ขอแลกต้องเขียนคำร้องตามแบบที่กำหนด และแนบธนบัตรชำรุดยื่นต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร เพื่อนำส่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณา ธนบัตรที่ชำรุดหนัก ผู้ขอแลกต้องนำธนบัตรไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร เพื่อออกหลักฐานการติดต่อ ก่อนนำมาขอแลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทย สิ่งที่ดีที่สุดคือการใช้งานอย่างระวังรักษา ไม่ให้ธนบัตรต้องมีสภาพเก่า หรือชำรุดไปก่อนอายุการใช้งาน